สิ่งที่ปัญหายังคงเผชิญอยู่เนี่ยก็คือเรื่องเม็ดเงินเนี่ยที่จะใช้จ่ายในครัวเรือนเนี่ยนี่ก็ลำบากอยู่ เรื่อง finance รถเครื่องจักรการเกษตรทั้งหลาย ซึ่งรัฐบาลกรุณาผ่อนผันให้ 3 เดือน นะครับเจรจากับเจ้าหนี้เนี่ย เรื่องการผ่อนปลน 3 เดือน ซึ่งบัดนี้ก็หมดเวลาแล้ว แต่ว่าเม็ดเงินก็ยังไม่เข้ามือเกษตรกรอยู่ดี ถ้ารัฐบาลจะกรุณาเจรจากับ finance ทั้งหลายให้ผ่อนปลนไปจนถึง ฤดูการเก็บเกี่ยว นะครับเพื่อเกษตรกรเนี่ยจะได้มีเม็ดเงินเนี่ยเอามาผ่อนชำระให้กับบริษัทไฟแนนซ์ทั้งหลายต่อไปได้มาตรการระยะสั้นเนี่ยก็คือการแจกเงินให้กับเกษตรกรเนี่ยโอเค แต่ว่าอยากเห็นการวางแนวทางระยะกลางระยะยาวบ้าง ผมเสนอให้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเนี่ยสาขาย่อยของเกษตรแต่ละสาขา อาทิเช่น สาขาพืชสวนนะครับในกรณีไม้ผลทั้งหลายเนี่ยเกษตรกรเองเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจว่าจะขยายการปลูกเนี่ยตัวไหนบ้าง สาขาพืชสวน สาขาพืชไร่ พืชหมวดอาหารสัตว์ทั้งหลาย สาขาปศุสัตว์ก็ดูเหมือนจะดีแทบทุกตัว ซึ่งทางกระผมก็ได้เสนอไปว่าควรจะจัดประชุมกลุ่มย่อย เพื่อที่จะวางแนวทางในการบริหารจัดการต่อไปอาทิเช่น จะสามารถขยายได้ขนาดไหน มีวิธีการในการจัดการเรื่องเงินอย่างไรบ้าง ซึ่งในที่ประชุมเนี่ย ก็เห็นด้วย ก็คงจะต้องไปจัดการต่อไปในอนาคต ซึ่งทางสภาพัฒน์เองเนี่ยก็รับว่าจะดำเนินการต่อไป ถ้าหากว่า สภาพัฒน์เนี่ยจะมีการจัดประชุมกลุ่มย่อยได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับสภาเกษตรกรเนี่ยก็จะจัดทีมงานมาช่วยด้วย มาตรการระยะยาว อย่างที่ผมเคยเสนอมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วว่า ระยะยาวเนี่ยที่เพื่อเป็นการปรับโครงสร้างการผลิตของเกษตรกรเนี่ย นะครับรัฐบาลเนี่ยควรจะมีเม็ดเงินในการทำให้เกษตรกรเนี่ยใช้จ่าย ทั้งด้านการกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำหรือการร่วมทุนก็ได้สัก 50,000 ล้านบาทอันที่จริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินของรัฐบาลเลย ใช้เงินของธนาคารเองเนี่ยได้รัฐบาลไปเพียงอุดหนุนค่าดอกเบี้ยให้ แล้วก็มีมาตรการในการทำงานที่รัฐบาลเองต้องทำให้เป็นโครงการของรัฐบาล ในการนำเข้าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ เพื่อธนาคารของรัฐเนี่ยอาทิเช่นธกส.เนี่ยสามารถจะทำโครงการได้อย่างสบายใจ ซึ่งที่ประชุมก็ รับว่าจะดำเนินการต่อไปถึงว่าจะยากแต่ว่าผมก็ได้อภิปรายว่าถ้าต้องการเห็นการปรับเปลี่ยนการผลิตที่ยั่งยืนขึ้นแล้วปัญหาทั้งหลายเนี่ยยุติลงหากว่าหันมาทำเกษตรผสมผสานหรือมีปศุสัตว์บ้าง ก็จะทำให้เกษตรกรเองเนี่ยสามารถยังชีพได้พึ่งตัวเองได้ในที่สุดนะครับ ซึ่งท่านเลขาธิการสภาพัฒน์เองเนี่ยก็รับปากว่าจะไปผลักดันให้ต่อไปครับ